สวัสดีนะครับทุกคนทุกทุกคนและทุกทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ALFA และวันนี้ผมจะมาเล่นสัก ALFA map นะครับ ซึ่งเป็น map ที่ผมสร้างเอง แล้วก็เนี่ยไอ้เพื่อนผมครับเออไอบีไอบีบี มึงจะไปไหนบี <laughs> ไปไหนบี <laughs> ไปไหนบี เออเออ มามาเริ่มเล่นเลย อ๋อก็มาเริ่มเล่นกันนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งปรับแป๊บ
มีตัวมันทำให้เลย
อะไรอะไรอะไรบีอะไรบี
มีเบ้ก็ไหว
อ๋อ เอาชีวิตรอดแล้วโอ้ยเบียดตีกูเลย
เออแค่ตีเราก็ตีกลับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยว save ก่อน
โอ้มีการเขียนภาษาไทยด้วยยินดีต้อนรับ
เสือกอะไรวะกูเสือกเขียนภาษาไทยแล้วไง
โหมดฮอตต่างๆสร้างโดย
โอเคมา เราก็จะขอแนะนำ
เฮ้ยเราขึ้นไปว่าเบ
map ก่อนนะครับไอ้บี้เงียบๆก่อนมึง
เบเราขึ้นไป
มาแนะนำ map กับปึ๊บเอาหนึ่ง สองสาม Hello wow ไอ้ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อ่านเรียกสักคำเลยดิ
I am Alpha <laughs> Welcome to เอ่อ ALFAmap แล้วกูจะเขียนเพื่อนะว่าเป็น ALFA กูเขียนให้มึงดูอะไรเบียร์ Lucky day โอเคมา
กูอ่านมึงเปิดให้กูดูกูก็อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกชั่วยังหายไหมมึงไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่ไป ไปดูแบบ map นะแลบแลบนรกก่อนไอเบียร์เพิ่งก่อน
เนี่ยเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไปแลบนรกมามาเรามาเริ่มเล่นกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมค่อยแนะนำแบบนี้ให้นะครับ โอ้ยบีเสือกเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาก่อนอ๋อนี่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 มาเล่นซ่อนแอบซ่อนแอบกูเก็บไว้ไหนวะ ชิบหาย กูเก็บไว้ไหนวะใครมีซ่อนแอบ
ปอวุ้นจิ้นปอวุ้นจิ้น เดี๋ยวปอวุ้นจิ้นเต้นมองก่อนนะ
โอ้โอ้ถูกไหมถูกไหม
เบรกขาไม่กู
เฮ้ยยิงไม่ได้เว้ยพี่ ไม่เหมือนสมัยสมัยก่อนสมัยก่อนยิงได้
ก็ยิงได้
เอ้าไม่ยิงแล้วแต่ว่ามันไม่เจ็บมัน
เจ็บเว้ย
ไม่เจ็บ
เจ็บ
ไม่โดนกูที นายเห็นไหมกูไม่เจ็บที
ไม่โดนดิเมื่อกี้
เฮีย คิลซีซ่าไม่เอา
เอามาดิเดี๋ยวจะยิงให้โดนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงบีเราเราขอ <coughs> เราขอหาไอ้นั่นก่อน ขอหาที่เล่นซ่อนแอบกัน ไหนวะ
อ่าขี้โกงขี้โกง
กูไม่ได้ขี้โกงกูจะหาที่เล่นซ่อนแอบไอ้บีนี่ช่วยไหมแม่
เฮ้ย
เนี่ยที่เล่นซ่อนแอบนี่เดี๋ยวนะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ขี้โกงครับตอนนี้
เดี๋ยวอันนึงครับขอโทษครับโอ้ยบ้าไฟไหม้ ช่างมันต้นแค่ต้นไม้ต้นไม้งูๆต้นไม้
เอา ที เอ็น ที ไปวางที่ redstone เหรอ
อย่าพึ่งไอ้บีดีดีบี เทน เทนทีก็ไม่มีที
ไปเสก ที เอ็น ที มาได้
เดี๋ยวนะ
ไปโหลดแบบนั้นเลย
สองร้อยอะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว้าวคันเทพคันเทพ
เดี๋ยวไหนวะ อะไรบี รองเท้าอ่ะใส่เลยไปเล่นน้ำกัน
รองเท้าสโนว์
อยู่ไหนวะ แบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอยู่มันจะมีอยู่ ข้ามก่อนแล้วกันเนาะ
เอ้ยเบ อะไรที่โกงอ่ะเอ้ยไอ้เบ้มานี่ละ
เอ้า ไอ้บี้ไปไหน
ไม่ไปไหนยี
ไอ้บี้หายไปโอ้ยพัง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  อุ้ยแหลกเลยบี้ไปไหนมึง
อะไรวะไอ้เหี้ย
อู้ไกลเว้ยกลับกลับไอ้บี้กลับ กลับกลับเร็วกลับเร็วไอ้ควายไอ้ควายเฮ้ยเดือดสัตว์ชิบหาย
ฮัลโหล เฮ้ยเราได้เลยฟักกิ้ง
ไอ้บี้แหลกเลยของกูกลับมา บี้กลับมา
โดนหลายบล็อกเลย
บี้กลับมา
กลับไม่ได้
กลับไม่เป็นเหรอ
มาเดี๋ยวคุณลอย
เข้าไปในบ้านนั่นใหม่เมื่อกี้ เดี๋ยวมึงก็ตาย เอามึงอย่าตกไปนะตกไปที่พื้นไอ้ตายเสียดายรองเท้าไอ้บักเก็ตเอก โอ้ตาย
เออไปเลย
กลับมาแล้วใช่ไหม
นี่ไง
ยังแหลกอยู่เลย อ๋อไม่แหลกละ
อุ้ยแหลกแหลกเว้ย
มาที่เรานี่เจอแล้ว
แหลกเว้ยน้ำแข็งอ๋อน้ำแข็งบัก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 น้ำแข็ง
ชั่วไหมบี้ แมปกูพังพวกมึงนั่นแหละไอ้ควาย พังกี่แมปแล้วนี่ บีเร็วบีอืมไอ้บีช้าไหม
ไหนตรงไหนวะ
ตรงนี้มาตามมานี่
อ๋อ
เดี๋ยวเราขอปากว่ะเป็นหัวชีวิตเราละมาแกจะเป็นคนหาเราเป็นคนแอบ แกเป็นคนแอบนะ
คนหา เอออย่าตีดิวะ
โอ้ยยังไม่ได้ตีแกเป็นคนแอบอ่านเลยนะคนแอบ คน คนหานะ แกเป็นคนแอบใช่ไหม แกระวังนั่นแหละสามสองเราไปหาแล้วนะ เราจะมีโอกาสสะเรามีโอกาสสามนาทีในการหาแก
ได้ ถ้าหาเจอจะได้เลย ได้ตังค์เหรอแม่
มา มันจะอะไรล่ะ ถ้าหากว่าภายในสามนาทีนี้ถ้าเราหาแกไม่เจอเราแพ้เราตาย เข้าใจ อ่ะมาสามสองเราเริ่มแล้วนะ
เบคขี้โกง เฮ้ยอย่าเพิ่งเริ่มไปขี้โกง
มาแล้วอุ้ยมือจะมาพี่ ห้ากูลืมชิปหาย ชิป แป๊บเดียวไปแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดียว
เอานานๆเลยเลย
ไม่ถึงไม่ไม่ถึงสองสามนาที เอ้ยอะไรแล้ววะทำ ขอประทานโทษด้วยนะครับที่ทำที่ทำข้อผิดพลาดไว้มากมายเพราะผม เพิ่งแคส
Fuck you
<laughs> ชั่วไปพี่ผมเพิ่งผมเพิ่งแคสเป็นเป็นครั้งเป็นครั้งที่สองของผมเองนะครับล้างแล้ว
ครั้งที่สองในหัวจอผม
อืมชั่วไปพี่ ปากมึงไว้ขุบไหมวะ
นี
เดี๋ยวเราผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นอ่า
่ ทำไม
ไปหมดไปหมดสร้างสรรค์
นี่ดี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 
ไอ้บีแกก็แอบไปก่อนก็ได้
มันต้องทำยังไงอะ ทำไมเราไม่ได้
ก็เราไม่อยากให้ทำดู
เออแบขี้โกงจำไว้
เดี๋ยวนะ
ดูนะท่านผู้ชมที่กับแบขี้โกงตอนนี้
ชั่วไหมพี่ไหมได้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  เดี๋ยวนะ ไปสกัดกั้นไอ้นั่นก่อน redstone ถึงไหนละ
ไอ้แบขี้โกงเว้ย
ไหนแล้ว redstone ถึงไหนแล้ว มองไม่เห็นเลย
แล้วใครให้มึงมองเห็นนะ
กูไม่อยากมอง ไหนว่า redstone ถึงไหนแล้วอ๋อ หยุด อย่าขยับปึ๊บ นี่ หายละ
ทำไมอ่ะ
สกัดกั้นก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตาย
ตายทำไม
ตายแล้วให้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เนาะ
ไม่เนาะ เราไม่นอนด้วย
ไหนบี
<laughs>
ตรงไหนวะถูกแล้วเปล่าเนาะ
อ่ะเดี๋ยวแพ้
ไม่ถูกไหมผิดผิดผิดโอ้ชิบหายเกือบเกือบแม้นั้นเราโกงแกแน่เลยแล้วไม่มีวันตาย
<laughs> ไอ้เบ้
มาไอ้บี มา มึงมามึงมา ได้รอตั้งนานใช่ไหม
ไอ้เบ้ทำไมแก
รอตั้งนานใช่ไหม
ทำไมแกไม่ทำให้บล็อกในในแมปของแกขุดไม่ได้เลยวะ
ไม่อยากทำสงสารแก
ถ้าทำแบบให้ขุดไม่ได้นะมันจะได้แบบไม่
จะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ
มันก็เอาไปเลย
จะเอาเหรอ
เออ
ได้ค่อยวันหลัง ขี้เกียจมา เริ่มเลยนะครับรอตั้งนานเนาะ โอเค
แล้วไม่ถามที
ดีปากปากมึงปากมึง มาไอบีแอบแล้วใช่ไหม สามสองหนึ่งไปหาแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ว่างเลย
เราไปหาละ
ไอ้เบนนี่มันลูกขี้ขี้โกง
ไหนบีวะ
เจ้าของแมปที่ขุด
ถ้าเราตีครั้งเดียวแกตายเลย
ที่ขุดดินเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ยอย่าขุดดินนะบี้ดีดีอย่าโกง เราสามไม่โกงแล้ว ไหนบีวะแม่ กูไม่เห็นชื่อมึงเลยนี่ ไหนวะอ๋อเห็นชื่อแล้ว เห็นชื่อบีแล้วอย่าให้เราหาเจเจนะ ไหนว่าชื่อมันเห็นแวบๆนี่ฮ่า ตาย
ไอ้ไม่ขี้โกง
ขี้โกงอะไร
มันกดมิวนี่อะไรไม่รู้
อะ
กดออกจาก
กดมาเมนูไอพี่ชั่ว ไอพี่ชั่ว
ไอ้ไม่ขี้โกง
โอ้ดีเดียวเดี๋ยวนึงสต็อปรอแล้วด้วย
เฮ้ย
จะเอาเพื่อ เอ่อตอนนี้ผมก็ขอโทษด้วยนะครับเรื่องเมื่อกี้ตอนนี้ผมจะมาเล่นอันใหม่ต่อ ยิงธนูนะครับไอบี้อยู่สีอะไรเมื่อกี้
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลเหรอ เอ้ย ไหนวะ
แล้วเราจะออกได้ได้ยังไงนี่
โอ้แกต้องเอาธนูอ่ะไปไปไปยิงไปยิง
เอาตาย
เอาใส่ตายเพื่อนหน่อย
ไอ้เว้ยทำไมอะไรโง่วะ
เราไม่ได้ฆ่าแกนะ
ทำไมทำไมมันเข้า
มาใหม่มาแกแกเอาธนูหมดแล้วเมื่อกี้ เอาเสียอะไรนะ
เออ
เสียอะไรบี
เราไปดูแล้วเลย
เสียอะไร สีน้ำสีดำเมื่อกี้เหรอ
อะไรไม่ขึ้น
มาบีเดี๋ยวเขาเราเอาสมบัติก่อนนะบีเราเราด้วยเลย
โอ้
เราจะบอกให้กฎมีอยู่ว่า แกน่ะต้องไปอะไรเรียก ไปยิงไอ้ไอ้นั้น
เรียนโง่
ไปยิงไอ้ไอ้ปุ่มอะไอ้บีไม่รอเราเลย แล้วแกต้องไปยิงไอ้ปุ่มนั่นนะ มาเริ่มเลยมา บีไม่รอเราเว้ย
ตีทำไมผมนะ
ถึงก่อนคนชนะอ่ะถึงก่อนได้ฆ่าคนอื่น แกต้องยิงปุ่มเพื่อไปดันออกไป โอ้ ไม่ถูก ถึงไงแล้วบี
ถึงประตูแรกไม่ยิงได้
อ่าได้แล้ว ดูเท่าไหร่แล้วบี
เอาอยู่ประตูแรกนี่
โอ้ตัวอะไรกันเลย
เออ
ไหนวะ นั่นประตูเลขบ้านแกแล้วนะ เฮ้ยบีถึงแล้วต้องถึงไอบีก่อนให้ได้เราเหลืออีกสองบ้านแล้ว
ทำไม
เฮ้ยแม่นว่ะ <coughs> บานสุดท้ายพี่
ดีไม่โดนสักทีเลย
ไอบีกา ว้าวไม่ถูกอีก ไม่ถูก
มีบักเหรอ
ไม่บัก เปิดแล้ว
มีอะไรใครมีเสีย
ว้าวมีปุ่มด้วยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอบีเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับที่ว่าไอบีตกหรือไม่ครับ เอามาลองดูอีกทีครับ เดี๋ยวนะครับผมจะให้ดูนะครับจะจะเลยว่าไอบีตายหรือไม่ครับ
เราพาไปอยู่คนเดียวแล้วตำนาน
ก็เดี๋ยว ชี้ อืมคนเจียนระดับตำนานจี เล่นเล่นฟินเดอะบัตทอนเราแกก็แพ้แล้ว
ชนะ
เออมา
นะนะอย่าอย่าอย่า
ไม่ต้องเลยอยู่ด่านสุดท้ายอยู่เลยยังไม่ชนะทีแล้วก็เราก็ช่วยแกด้วย
ไม่ช่วยทีแค่เข้าไปดูไปด่าเราก็ได้นะ
ไม่ใช่ โอเค เอาเฮ้ยมองเห็นแบบนี้เหรอ โอ้นั่นครับไอเบียบเห็นไหมครับเอ้ยอยู่ตรงนั้นไอบีถึงแล้วขอกดปุ่มนะ โอ้ยพี่ตก น่าสงสารไอบีว่ะ
ไม่ขี้โกงเลยจะบอกให้
เออบีตกครับผม ไอบีตกแล้วไอบีแพ้แล้ว
เก็บยาไว้ก่อน
แป๊บหนึ่งนะ ก็เดี๋ยว
ตั้งแต่คอยบล็อกจุดเกิดเนี่ยไว้ทำอะไร
ไหน ก็นั่นแหละไว้ตั้งทำจุดเกิด เราตั้งไว้เผื่อเผื่อเผื่อแกตั้งจุดเกิดตรงนี้ก็ตั้งตรงนั้นแหละ
ไม่
โอเคนะครับก็ค่ายบีได้แล้ว นี่ก็มียา
อืมดูบอกอย่างอื่นไม่ได้
ก็ ก็มียาวินเทอร์นะครับในนี้โอเค กินไปเลยครับเดี๋ยวเราก็ตาย <laughs> โอ้เอ้าเจ็บอ่ะ เฮ้ยผมน่าจะปรับนะ น่าจะทำมันคิวแอพีไปเลยเนาะเออลืม ไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะ
ไม่ได้ถาม <laughs>
อืมรีวิวเอ้ย เดี๋ยวถ้าวันหลังไม่ดีไม่ร้ายผมก็จะได้เจอกับไอมีนเนาะ จบผล
ไม่ต้องเจอเลย
เล่นกับไอมีนเล่นกับไอมีนสนุกกว่าไอบีไอบีกวนตีน
เอ้า คนก็กันเพื่อระดับตำนานเลย
เหมือนไม่ก็ตีนแล้วครับท่านผู้ชมดูมันครับโอ้ยไอบีหายไปไหนแล้วไอบีอยู่ไหนบี
กำลังดูวิวอยู่เลย
ดูวิวข้างบนเหรอ
วิวฝนตกไม่รู้เลย
<laughs> วิวบ้านแกฝนตกแล้วยิงให้ตายวะ
เอ้ยอย่านะ
ถึงไหม
ไม่โดน
ถึงไหมถึงไหม มาเพ่ไม่โดน
วิ่งวิ่งหลบได้หลบได้
เอ้ยหลบได้หลบไปหลบได้หลบไปเราก็ขึ้นมาเออไอบีเอ้ย เออ ไอบีตายไอบีตาย
ไอ้ได้ขี้โกงอ่ะ ไอ้ถ้ามีขี้โกงขี้โกงทำไม ขี้โกงตัวขี้โกงตัวขี้โกงขี้โกงขี้โกง
ไอ้บีตาย เฮ้ยขึ้นมาอีกแล้วเหรอ
ผมท่านผู้ชม
ออกไปบีออกไปบีอย่ามาที่เราอย่ามาที่เราเออไอ้บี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 
อืม
โอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าบีไอ้บีตายแล้วบีตายแล้วโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยบี
ขี้โกงครับท่านผู้ชม
ไอ้บีตายแล้ว
คนคนคนขี้โกงดูดูดู
เอ๊ะ
มันทำ channel ผมพังไปแล้ว channel นึง
เอาไม่เกี่ยวแล้ว channel แก channel แกไม่ใช่ channel เราเอ้ยไม่ใช่นี่เรา channel เราไม่ใช่ channel แก
channel เราเว้ย
ไม่ถูก
แบนมีเครื่องชาร์จแบอยู่แถวนี้ไหมแบน
ฮะ นะ
เครื่องชาร์จแบอยู่แถวนี้
ที่ชาร์จมีนะที่ชาร์จเอ๊ะใช่ตัวนี้ อ้าวพี่พี่พี่ นะ บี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 อย่าจะตายแล้วพี่ โอ้
สายมันไหนไป
เอาสายอย่างเดียวเหรอ เอ๊ะไม่ใช่นั่นนะที่ที่ที่เสียบอยู่บ้างอย่า
อ๋อเนี่ย
สำหรับวันนี้นะครับก็
ไม่ได้ถาม
ไอ้บีเอ้ยบีเนาะบ
พาลงลงไปก่อนเลีย
บีเดี๋ยวเราพาลงให้ บีเอ้ยบี
อย่าบอกว่าตกลงก็ตาย
อืมตกลงตายก็ช่างแกดิ
เฮ้ย
มันไม่มันไม่เกี่ยวกับเรา เนาะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็
เรายังไม่ลงเลย
ขอจบเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะ
บาย
บ๊ายบายโอ้ยบ๊ายบาย ลาก่อนเนาะจบ
บายบ๊ายบาย